จึ๊บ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 นะครับเห็นไหมครับนี่ กดเลยครับ แล้วก็กดลงมาจนถึงตำแหน่งที่เราพอใจนะครับแล้วก็หยุดนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีในการแก้ปัญหา ตัว วรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทหรือว่าตัว การันนะครับที่มันลอยขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลายคนก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับพอเราทำ Photoshop เขียนตัวหนังสือแล้วก็มี ตัววรรณยุกต์กระโดด ลอยขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกเราก็กด เคาะตัว ลูกศรไปทางซ้ายนะครับเคาะมาครั้งหนึ่งเราสังเกต cursor ตัวนี้นะครับตัว cursor ที่มันกระพริบกระพริบเนี่ยกระพริบกระพริบตัวนี้นะครับเราเคาะลูกศรนะครับที่คีย์บอร์ดนะ เคาะหนึ่งเคาะนะครับจิ๊บเราเคาะแล้วมันจะมาอยู่ข้างหน้าสระอานะครับ พอมันอยู่ข้างหน้าสระอาปั๊บ ต่อไปเราก็ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็เคาะลูกศรทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ จิ๊บอย่างนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะหยุดนะครับ ลูกไอตัว cursor ตัวนี้มันจะหยุดกระพริบไปนะครับ มันจะไม่กระพริบเหมือนเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กด Shift พร้อมกับ Alternate นะครับ กด2ปุ่มนี้ไว้นะครับ Shift กับ Alternate ค้างไว้ เราก็กดลูกศร เลื่อนลงข้างล่างนะครับนี่ กดลงมาเลยครับ กดเลยครับกดเลยครับ กดเลยครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ ตำแหน่งที่เราพอใจแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ โอเค พอต่อไปเราจะแก้ปัญหา ตัวต่อไปนะครับคือตัว การันนะครับ แล้วก็เคาะ ลูกศรไปทางซ้ายที่คีย์บอร์ดนะครับ1เคาะ1เคาะ2เคาะนะครับให้มันอยู่ตรงข้างหลัง ตัวการันนะครับ พอมันอยู่ข้างหลังเสร็จปั๊บเราก็กด Shift เหมือนเมื่อกี้นะครับ กด Shift ค้างไว้เสร็จแล้วก็เรากดเคาะลูกศรไปทางซ้าย1ครั้งนะครับจิ๊บ นี่เห็นไหมครับ ไอตัว cursor ตัวนี้มันก็จะหยุดกระพริบนะครับ เสร็จแล้วพอมันหยุดกระพริบเราก็กด Shift กับ Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดลูกศรลงนะครับ จึ๊บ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 นะครับเห็นไหมครับนี่ กดเลยครับ แล้วก็กดลงมาจนถึงตำแหน่งที่เราพอใจนะครับแล้วก็หยุดนะครับเดี๋ยวเราผมให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือตัวอย่างที่เรากดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนี้นะครับ วิธีนี้อย่างคำว่าค้านเนี่ย มันมีไม้โทกับ ไม้หันอากาศมันซ้อนกันตรงนี้นะครับ วิธีทำก็คือเรากดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดลูกศรไปทางซ้าย1ข้อนะครับ แล้วก็ทำเลยนะครับ แล้วก็กดไปทางซ้าย1ข้อจึ๊บ นะครับ และไอ้ตัวนี้มันก็จะหยุดนะครับ ตัวนี้หยุดเสร็จปั๊บแล้วก็มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเรากด ชิปกับ Alternate นะครับ ค้างไว้แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ กดขึ้นเลยครับจึ๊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 บนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดขึ้นไปมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นตัว ไม้โทมันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ พอได้ตำแหน่งที่เราพอใจเราก็หยุดนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีในการแก้ตัว2ตัวที่มันซ้อนกัน ส่วนวิธีเมื่อกี้นะครับก็คือ การแก้ตัวเดียวที่ตัววรรณยุกต์ตัวเดียวที่มันลอยอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการแก้ปัญหาฟอนต์ซ้อนกันหรือว่าฟอนต์ลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ